สวัสดีครับทุกคนผมเสือกันนะครับสบายดีไหมโอ้ย long time no go out ตื่นเต้นแต่วันนี้ผมถึงปทุมธานีสเตเดียมเพราะว่าวันนี้ผมมาดูไทยลีกวันโปโปบีจีกับชลบุรี เอฟ ซี นะ ผมไม่มีทีม support จริงๆ แต่วันนี้ผมมา support บี จี เพราะว่าผมเพื่อน support บี จี นะ ก็วันนี้ผมไปซื้อเสื้อก่อน แล้วก็ไปดู soccer ด้วย ผมไม่เคยเห็นไทยลีกจริงๆ เคยเห็นเป็น YouTube Highlight แต่วันนี้ first time จริงๆ ก็ผมไม่มีเสื้อไปซื้อเสื้อก่อน แล้วก็ไปดูดู บี จี กับชลบุรีนะตื่นเต้นจริง Let's go Let's go เย้อะไร popular ที่สุด home team ใช่ปะปกติทีมเจอร์ซีไม่เท่ากันสองอันใช่ปะอันหนึ่ง home team สีฟ้า คนเยอะใส่สีฟ้าแล้วโอ้กลัวนิดนึง แต่อันนี้สีขาวเป็น away อ่าอยากซื้ออยากใส่แล้วๆจริงๆ
Three hours later.
medium หรือ large ดิ medium ก็พอ I ใส่ S ปะไม่ I ก็ใส่ medium ดิ ดูดิแป๊บนึงอ่ะพอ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 เสื้อสองอันก็วันนี้ใส่อ๋อค่ะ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 แต่ไม่มีไนกี้เหรออ้าวอยากซื้อไนกี้ค่ะเพราะว่าผมแมนซิตี้ไม่มีไนกี้ไง
ลิเวอร์พูลมีไนกี้นะ
ใช่อยากเปลี่ยนทีมมาแต่ผม support แมนซิตี้สิบปีแล้วอ่าถ้าผมใส่อันนี้ look like coach ปะโค้ชเกาหลี <laughs> สอง get one free อ่าไม่ใช่ไนกี้นะไม่ใช่ไนกี้ค่ะซื้อไนกี้เพชดีปะอันนี้เป็นอะไรอ๋อเป็นผู้หญิงเหรออ่ะผมคิดว่าตรงนี้ใส่ผู้ชายรู้ปะปกติใส่เพราะว่าเช็ครอนเท่าไหร่ไงขอบคุณครับ อันนี้อะไรที่โซนรถอ๋อ <laughs> ซื้อซื้อแล้ว แล้วก็มีสิบนาทีอีก ไปดู soccer ด้วยกันตื่นเต้นไหมผมตื่นเต้นมาก เพราะว่า เอฟ ซี เยอะมากจริงๆ alright ผมอยากไป support ด้วยจริงๆเจอกัน เอ้ยเอ้ยว้าวว้าวเคมรานะว้าวตรงนี้มีคนชลบุรี เอฟ ซี นะแต่กลัวคงเป็นยังไงคงไม่มีนะโอ้น้อยอ๋อวันนี้แค่ว่าวินได้จริงทนไม่ได้เองดีมากจ้า บี จี บี จี โอ้เจ็บท้องแล้วอ๋อไม่ค่อยพูดดังๆนะแต่แค่ว่า next year ไปสเตเดียมทุกที่ support ทุกทีมดีปะแค่ว่าดีกว่านะเพราะว่าผมไม่ใช่คนไทยจริงๆก็แค่ว่า support ทุกทีมได้อ๋อเจ็บท้องอ๋อไม่ไหว
A few moments later.
อ๋ออ๋ออ๋อ답답해ผมเล่นดีปะถ้าเข้าทุกอย่างห้าศูนย์นะแต่เราสามสิบสามนาทีแล้วศูนย์ศูนย์
One nap later.
แต่ไม่ใช่ว่าพี่ที่ทำนะผมบุรีทำแล้ว
Wow.
ผลการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก บี จีปทุมยูไนเต็ดครับทำประตูขึ้นนำชลบุรี
อ๋อ
เอฟ ซี อยู่ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ห้าสิบเอ็ดอ๋อเหนื่อยแล้วอ๋อทำอะไรทำอะไร
วิ่งวิ่งวิ่งโลกกล้องกันดีกว่าเอาพวกวิ่งเลยนะ
วิ่งอะไร
ใส่แว่นด้วยนะ
เอ้า
When shooting in goal, go to the camera.
อ๋อโอเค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 รอก่อนรอก่อน ตลกมาก ใช่คนไปตีหนึ่งนะ เห็นป่ะ
Wow.
เหนื่อยแล้วอยากนอนแล้ว โอ้ย 형님! 옷 주세요, 제발! 형! 여보 형! 옷 주세요! 아, 으. 어? 아이. วันนี้ไม่โชคดีไม่มาอีกครับทุกคน
Last match for B G.
อ๋อ
He change uh, move to other club.
นี่ครับผมทุกคน finally จบแล้ว ว้าวเหนื่อยมาก แต่วันนี้ผมดูฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง first time ใช่ไหม สนุกมากคิดว่าผมซื้อ season ticket next year นะ ถ้าทุกคนมีเวลาไปดู soccer ด้วยกัน คอมเมนต์หน่อย ไปด้วย แล้วก็ make Gyunnee Channel อันนี้ แล้วก็ ขอเสื้อหน่อยทำนี้ด้วยนะ โอเคไหม Now ทุกคนกลับแล้ว แล้วก็ผมของไม่ไหวแล้ว ผมก็กลับบ้านแล้วก็นอนดีๆดีกว่านะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียน แต่ไทยลีกกับเอ่อเกาหลีลีกเท่ากันทุกอย่างเอ่อ stadium ไทยเล็กกว่า อันนี้ผมคิดว่าดีกว่านะอ๋อเจ็บของมากเลยเออผมทำโฆษณาเยอะแล้ว แต่ทุกคนคิดว่าเข้าใจเกาหลีไม่ได้ใช่ปะ Next time ผมมาโฆษณาหน่อยอีกนะครับ แล้วก็ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆดูผม YouTube Channel ด้วย แล้วก็ don't forget to subscribe, like, share and ring the bell นะ โอเคไหม โอเคไหมก็ next episode, if you guys love this video, I'm gonna go another stadium for sure, alright? เจอกันทุกคน ผมกลับนอนนะ
โอ้ Irfan.
อันนี้ดีป่ะ
His name Irfan.
อันนี้ดีป่ะ
ดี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 
อันนี้ปวดหัว
Oh no.
อ๋อเพราะว่ามีแฟนไงอ๋อพอเข้าใจได้ผมก็มีแฟนแฟนอยู่ไหน
อ๋อ แฟนอยู่ <laughs> หาแฟนไม่เจอ